สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง หูฟังบลูทูธไร้สายนะฮะ บางทีเนี่ยบางยี่ห้อนะฮะที่เราดูอยู่ในพวก ขายของออนไลน์อ่ะ แล้วเขาก็พูดพูดพูดออกมา test ให้เราดูนะฮะ เสียงมันดีนะของถูกของดีนะฮะ ผมก็ซื้อมาอันหนึ่งตัวนี้ อ่า ให้ดูยี่ห้อไม่ได้นะ คราวนี้ชุดนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันก็จะมีแบบนี้สองตัว แล้วก็มี receiver อีกหนึ่งตัวนะฮะ ทำไมอันนี้ผมถึงติดติดตัวนี้เอาไว้ เพราะว่าสองตัวนี้คุณภาพมันไม่เท่ากัน ตัวนี้เสียงมันจะโอเคกว่า โอเคกว่านะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าดีกว่า ตัวนี้ไม่ดีเลย ตัวนี้ไม่ดีเลย เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ผมก็เลย มีความคิดว่า ผมจะถอดมันออกเลยนะ เออตรงนี้มันมีประกอบกันแค่ลองแงะมันออกมาเลยอะ เออแล้วเราก็จะเจอ เจอแผงวงจรอยู่ข้างในนะฮะ ผมคิดว่าผมจะเอาบักกีเนี่ยถอดตัวไมโครโฟนมันออก แล้วผมก็จะเอาไมโครโฟนของ หูฟังแบบมีสายแบบเนี้ย อันนี้แถมมากับมือถือตัวไหนผมจำไม่ได้ละ เอามาสลับ เพราะความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือตัวรับเสียงมันน่าจะไม่ดีใช่ไหม แล้วผมก็มาลองทำดู เสร็จแล้วผมก็ทำ คือจริงๆแล้วตอนแรกผมไม่รู้หรอก ผมนึกว่าดี ผมซื้อมาสองชุดเลย นะฮะ ผมก็เลยซื้อมานะฮะ ผมก็ อันนี้นะฮะ เราสไลด์ลงมาแล้วเราก็ถอดออกมาได้ ส่วนตัวนี้เราก็หามีดแข็งๆหน่อยนะฮะ แงะมันออกมา จริงๆมันง่าย มันแงะง่ายนะ คือไม่ต้องกลัวแงะยากหรอก ของสมัยนี้ made in China นะ <laughs> โคตรโคตรเปราะเลยอะ คือบางอันมันก็แงะง่าย เออบางอันมันก็แงะไม่ได้ไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนพวกยุโรปนะ คือทำเผื่อซ่อมได้ ของจีนบางทีแบบเสียแล้วทิ้งเลย พอถอดออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อือฮึ แล้วผมก็ หักไอ้ช่วงหัวมันออกอ่ะ เออ มันก็จะมีหัวอย่างนี้นะฮะ ตอนแรกผมก็ใช้ มีดเนี่ย ค่อยๆผ่ามันนะ ค่อยๆจะตัดให้มันสวยๆ ตัดยังไงก็ไม่ออก อือ เสร็จแล้วตอนหลังหักมันออกมาเลย โห โคตร โคตรเร็วอะ แล้วมันก็ออกมาหักออกมาสวยด้วยนะ อือ แต่เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย ผมก็เลยลองดูก่อน พอถอดออกมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม ผมก็เสียบเข้าไปในมือถือผม อ๋อ เดี๋ยวบอกก่อนนะ บางคนอาจจะบอกว่า มือถือผมไม่ดีหรือเปล่า โห ถ้าเกิดตัวนี้ ถ้าตัวนี้ของผมไม่ดีนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มัน มันก็คงหาดีกว่านี้ยากอ่ะ อ่า แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยเอาตัวนี้เนี่ย มา connect กับไอ้เปลือยๆนี่ใหม่โอ้ เสียงดีขึ้นแบบดีขึ้นนะดีขึ้นแต่ไม่ไม่ได้ดีขนาดแบบ แบรนด์ที่เป็นหลักพันไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น อืม ก็โอเคผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าใช้เปลือยๆมันก็ดีเหมือนกันนะแบบผมหาอะไรยึดเหน็บไว้ คนเขาไม่ดูเวลาเราไปไหนคนเขาไม่ได้ดูว่าเป็นไมค์หรอกเขาจะดูว่าเอออะไรวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันเป็นไมค์เนี่ยมันจะดูเป็นทางการมากไปหน่อย อ่าฮะแต่พอนึกไปนึกมามันก็ลำบากอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมก็ประกอบเข้าไป อ่าฮะ แล้วพอผมประกอบเข้าไปนะผมเทสออกมาแล้วนะเออเสียงมันดีขึ้นจริงๆผมก็เลยเข้าใจว่า ตอนที่มันเป็นแบบนี้อ่ะ ตอนที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ เสียงมันจะต้องเข้ารูนี้ใช่ไหม มันเหมือนกับเสียงมันออกมาเหมือนกับ คุณเน่ะเข้าไปอยู่ในโอ่งแบบบ้านผีปอบอ่ะ แล้วคุณก็พูดนะแล้วเสียงมันก็ก้องก้องก้องแปลกๆแล้วบางทีมันก็มีเสียงกึเสียงแบบ มันก้องก้องซ่าซ่าด้วยนะมันก้องก้องทุ้มทุ้ม และเสียงของเรามันก็จะซ่าซ่าแสบหู อ่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะลองทำดูก็ได้นะผมมั่นใจว่าเสียงมันดีขึ้น แต่ก็อย่าคิดว่ามันดีขึ้นถึงขนาดอูจะไปชนะแบบ แบบยี่ห้อแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็ยังไงลองดูเดี๋ยวไว้คราวคลิปคราวหน้าผมจะทำแบบเปลือยๆแล้วก็ใช้ไมค์แบบนี้ให้ดูนะฮะ ขอบคุณครับ